การปลุกเสกพระเครื่องของขลังการทำน้ำมนต์การสวดมนต์หรือการสร้างพระพุทธรูปมักถูกตั้งคำถามว่ามีหลักฐานจากคำสอนในพระไตรปิฎกหรือไม่หลายคนออกมาอ้างอวดภูมิธรรมของตัวเองหาว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนเรื่องเหล่านี้หรือสิ่งเหล่านี้ขัดต่อหลักธรรม อจินไตยแนวทางแห่งความเข้าใจในสิ่งที่เกินหยั่งถึง อจินไตยหมายถึงสิ่งที่อยู่เหนือขอบเขตของปัญญามนุษย์ ในฐานะปุถุชนทั่วไปไม่อาจหยั่งรู้หรืออธิบายได้อย่างกระจ่างชัดเรื่องเหล่านี้มีความลึกซึ้งซับซ้อนและมักเกี่ยวข้องกับธรรมชาติที่เกินวิสัยการรับรู้ของผู้ยังไม่ได้บรรลุธรรมพระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำว่าการพยายามขบคิดหรือพยายามโต้แย้งในปัญหาที่เป็นเรื่องอจินไตยอาจนำไปสู่การวิวาทขัดแย้งปั่นป่วนวุ่นวายและเทอะไขว้เขและเสียหลักการในการบรรลุเข้าถึงแก่นธรรมที่แท้จริง อจินไตยในมุมมองของการปฏิบัติและความเชื่อการปฏิบัติและความเชื่อบางอย่างเช่นพระเครื่องของขลังการทำน้ำมนต์การสวดมนต์หรือการสร้างพระพุทธรูปมักถูกตั้งคำถามว่ามีหลักฐานจากคำสอนในพระไตรปิฎกหรือไม่การปลุกเสกหลายคนออกมาอ้างอวดภูมิธรรมของตัวเองหาว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนเรื่องเหล่านี้หรือสิ่งเหล่านี้ขัดต่อหลักธรรมอย่างไรก็ตามการตัดสินสิ่งเหล่านี้โดยปราศจากการเข้าใจบริบทของอจินไตยของปุถุชนพวกนี้นั้นอาจเป็นเหตุนำมาซึ่งความขัดแย้งและเป็นการทำลายสร้างความแตกแยกในสังคมพุทธศาสนาการกระทำหรือพิธีกรรมเหล่านี้มีในที่เชื่อมโยงกับเรื่องของพลังจิตวิถีแห่งศรัทธาซึ่งเป็นสิ่งที่เกินขอบเขตปัญญาของปุถุชนที่จะหยั่งรู้ ในอจินไตยสี่มีการกล่าวถึงเรื่องพุทธวิสัยฌานวิสัยวิบากกรรมและโลกวิสัยซึ่งล้วนเป็นเรื่องเกินวิสัยเกินสติปัญญาของปุถุชนธรรมดาที่จะเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ การปลุกเสกพระเครื่องหรือการทำน้ำมนต์ของสมเด็จโตหลวงปู่ทวดหลวงพ่อสดหลวงพ่อปาหลวงพ่อกวยและอีกหลายๆครูบาอาจารย์นั้นมีนัยยะที่เกี่ยวกับเรื่องของฌานวิสัยซึ่งเป็นพลังจิตที่สูงส่งของงอพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือแม้แต่การสร้างพระพุทธรูปที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนแม้ไม่ได้มีปรากฏชัดในพระไตรปิฎกแต่ก็ทรงคุณค่าบทบาทเป็นขนบธรรมเนียมที่สำคัญในการจรรโลงสืบทอดพระพุทธศาสนาจนกระทั่งปัจจุบัน ดังนั้นการกล่าวปรามาสหรือเสียดสีสิ่งเหล่านี้ด้วยความรู้ที่ยังไม่เข้าถึงยังไม่ครบถ้วน จึงเป็นการละเมิดหลักแห่งธรรม และเป็นการทำลายนำไปสู่การแตกแยกในสังคมพุทธศาสนา แนวทางของปุถุชนในการปฏิบัติต่ออจินไตยในฐานะปุถุชนที่ยังไม่ได้บรรลุธรรมควรตระหนักว่าอจินไตยเป็นสิ่งที่ควรปล่อยวางไม่ควรด่วนสรุปหรือนำมาเป็นข้อขัดแย้งควรมุ่งเน้นที่การปฏิบัติธรรม เพื่อพัฒนาตนเองและเข้าถึงความจริงแท้ของธรรมะ พระพุทธเจ้าทรงเน้นให้พิจารณาทุกสิ่งด้วยปัญญาแต่ไม่ใช่เพื่อปรามาสหรือกล่าวร้ายต่อสิ่งที่เราไม่อาจเข้าใจได้คำสอนสำคัญคือการไม่เพ่งโทษในเรื่องในสิ่งที่เกินวิสัยและไม่สร้างความขัดแย้งในเรื่องที่ไม่มีผลต่อการพ้นทุกข์ อจินไตยชี้ให้เห็นถึงขอบเขตของปัญญาและความเชื่อในสังคมพุทธการหยั่งรู้ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมหรือความเชื่อควรพิจารณาด้วยความเคารพในศรัทธาของผู้อื่น และไม่ควรนำมาทำลายสร้างความปั่นป่วนแตกแยกการยอมรับในสิ่งที่ไม่อาจเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งและการตั้งมั่นในแนวทางปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องคือหนทางที่นำไปสู่ความสงบสุขทั้งส่วนตนและส่วนสังคมโดยรวม